นี่คืออีกผลงานครับพ่อแก้ว อาจจะไม่ได้การันตีถ้วยแต่อย่างน้อยก็อย่างเราเพื่อน นะ ก็ดีมังกรก็ดีต้องมือดังๆครับเป็นกำลังใจมาจับตาดูกัน สุดยอด ที่ตาเลย ตู้เย็น มีเสียงมา เราเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับ เสียงตบมือเป็นกำลังใจครับพ่อแก้ว เราให้ทุกตัวมือใหญ่ครับ นี่ครับศึกษา ดูครับวันนี้มาแกะกล่องมาเลยนะสวยๆถูกแพงแดงไว้ก่อน สวยๆจริงจ้านี่ครับจ้าหัวมีแพงด้วยนะ โอ้โห เราได้แต่มองเลยนะราคาหลักหมื่นทั้งนั้น นี่ กำลังชมครับทีมงานของศิษย์หลวงพ่อแก้ว ขอบคุณคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ทีมงานดูที่ นี่ครับ เอาไปเรื่อยๆไปครับ น้อง น้องครับเดี๋ยวระวังครับดูแล เวทีอยู่หลังจากมาดูสิงโตนะครับไม่ต้องเรียนรู้ โอ้โห เป็นยังไง ไปเลยครับแบบนี้
นี่ครับดูครับเพ่งมอง ว่าเขาเดินทางมาแล้ว นะแต่ไอ้ภูผานี่ทำไมยิ่งเดินทางมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆมันเป็นความนึกคิดที่ผู้วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจะต้องถ่ายทอดให้สิงโต ว่าเขาเดินทางมาแล้วเขาจะไปไหน นะเขามองลงไปเขามองเพื่ออะไร เขามองมาอากัปกิริยาเขามองแล้วเขาพูดอะไร เขาทำไมยิ่งเดินขึ้นไปเอ๊ะ ไม่ถึงสักที ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเขาสงสัยเรื่อยๆ ยิ่งเดินยิ่งเหนื่อยนะ มอง จะไปต่อหรือจะถอยหลัง เขาบอกสิงโตที่ขึ้นภูผา จะเป็นดอกเหมยเนี่ยกินดอกเหมย หรือ จะเป็นในรูปแบบของ ภูผาซึ่งมีหมอกและควันเป็นรูปแบบของเมฆ แต่สิงโตก็จะหนาวแต่สิงโตก็จะเป็นหิมะกลัว แต่เขาลงหิมะเขาก็ถอยหลังหมด พอสิงโตก็ทิ้งตัวลงที่เป็นจ้า จะถอยหลังจะไปแต่ไม่กลัวที่มองเห็น เราคิดดีในที่จะเดิน ทาง เขาสูงขึ้นเรื่อยๆภูผายิ่งเดิน มอง ลมมันแรงครับใจเย็นๆ ถ้าใครไม่เคยมาโดดที่นี่ต้องระวังนิดนึง ลมทะเล
จริงเหรอ
โอ้โห ขอบคุณเสียงตบมือครับ นี่ก็เลยหอมแล้วหมุนเลยนะ
ใช่
แผ่นสุดท้ายขึ้นไปสุดภูผา
อาจจะลมแรงเมื่อกี้ไง
ลมมันแรงครับเวลาวิ่งแล้วปะทะลมเนี่ย
สนามก็มีสูงด้วยเหรอ
ฮะอันตรายแต่ว่าศิลปินต้องพร้อม รับกับสถานการณ์ นี่นะ ที่เขาขึ้นไปด้านบนภูผาแล้วแต่เขายังหาดอกเหมยไม่เจอ แต่อยู่ในขณะนั้นเขาเรียกว่า ชะเง้อคอมอง เอ๊ะทำไมเราผ่านมาแต่เราไม่เห็นแต่เผอิญนั้นกลิ่นมันมา กลิ่นดอกเหมยเขาบอกดอกไม้มงคลหรือว่าโสมพันปีเนี่ยมันจะผุดโผล่ตามวันและเวลา
ครับ
นี่ครับมันก็จะได้กลิ่นสิงโตก็จะได้กลิ่น ซาไทยซาจีนคล้ายๆกันครับผมก็จะได้กลิ่นขยับตัวแล้ว ย้อนแล้วย้อนแล้ว โอ้ดูครับเอาแล้ว ขาหน้าขาหลังตะเกียกตะกายครับ อยากจะได้อยากจะได้แต่มันไม่ได้จะทำยังไง ด้วยความเฉลียวฉลาด บางทีเขาไปขา
ครับ
เนี่ยเพ่งมองนะ เพ่งมองว่าจะทำยังไงกับมันดี จะทำยังไงถึงเราจะได้กินและไอ้สิ่งที่มันกินได้หรือเปล่า
ทำยังไงดี
เห็นไหมนี่คือสรีระ ความสวยสดงดงามมันเป็นความนึกคิด
ครับ
ถ้าใครไม่รู้กลับไปเล่นกับแมวที่บ้าน
อ๋อเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยครับ ไปเล่นกับแมวเขาบอกว่าราชสีห์เนี่ยก็เหมือนคนต่างประเทศเขาบอก ก็เหมือนแมวหรือหมาตัวหนึ่ง เราหยอกล้อเวลาเราเขี่ยมือแมวจะ ทำให้ติดตาม นี่ครับ รวบรวมมองแล้วอยากจะไปอยากจะไปแต่ว่ากลัว นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์
ถือว่าดี
เพราะว่าเราเปิดเป็นครั้งแรกแล้ว ทีมงานโทรทัศน์ต้องเปิดโอเพ่น เปิดให้รู้ก่อนคนดูก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันโดดกันยังไง
ใช่ใช่
มันให้คะแนนยังไงก็ไม่รู้นี่ต้องขอบคุณเขานะ
ท่านี้คืออะไรบางทีก็ไม่รู้ถูกไหม
นี่นะครับแต่เขาโดดมาแบบนี้เขาสงสัยแล้วอยากจะไป
อ่ะ อ๋อ
เราก็เลยดูตามงานเวลาไปเล่นโดดโดดแล้วก็ขับบ้าน
ครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันโดดอะไรกัน อันนี้เรื่องจริงนะ
ใช่จริง
เขาบอกดอกไม้มหามงคลหรือว่าดอกเหมยเนี่ยยุคตั้งสมัย 2,500 ปี ชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน นะดอกไม้มงคล เอาไปเป็นดอกเหมยสิงโตเพาะลูก
อ่า
นี่ลงแรง
นี่ตั้งใจจะเอาละ
อันนี้เวลาโดดหรืออะไรลงมาตีเนี่ยเรากรรมการเขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารู้ อารมณ์ทะเลมันกระโชกมา
ใช่
บางช่วงเราถึงบอกว่า นักแสดงยังไงก็ขอให้ระวังนิดนึงครับเราไม่รู้ว่าลมมาตอนไหน
ใช่
ท่านอาจจะโดดได้ดีแต่ว่าลมมันกระโชกมานะครับดูผมเผ้ากรรมการเนี่ยสะบัดไปหมดแล้ว นะลมมันแรง
อย่าแซวสิครับ
เอาใส่หมวกเลย นั่นแหละการทุกอย่าง เวทีแห่งความรู้ทั้งศาสตร์และสิงโตทั้งมังกร ดีมาก ดูว่าสวยๆย่ำขาที่เขาบอกการย่ำขา เป็นท่าที่รวบรวมพละกำลังนี่ครับจำแล้วโดด เขายกขาหลังลงตอนนี้หน้าลงแล้วรู้แล้วรู้แล้ว ดู ถ้าขย้ำลงไปและห้ามดอกเหมยหล่น
โอ้
มันเป็นการตัดคะแนน
ยากนะ
ไม่ได้ครับคุณโดดลงไปหยิบดอกเหมยขึ้นมาเนี่ยห้ามมือโผล่อีก เขาเห็นมือเขาตัดคะแนนคุณอีกไม่ได้ต้องเอาปากสิงโต ไม่ได้เลยนะ นี่ครับ ทั่วโลกให้การยอมรับ นี่ดูครับ เราไม่เห็นดอกเหมยใช่ไหมเขาเขี่ยอยู่ข้างปาก ห้ามเอามือโผล่มาให้เราเห็นนะ
ครับ
ไม่ใช่โผล่มือหยิบดอกเหมยมาโดนตัดคะแนนนะ คนดูอาจจะไม่รู้แต่กรรมการเขาจ้องอยู่จ้องจะตัดอย่างเดียวเลย
กินตรงไหน
เขาจะหวงของ
อ่า
ค่อยๆมองครับดอกเหมยห้ามหล่น
ครับ
หล่นจบ เขาบอกสรีระทุกสิ่งทุกอย่าง คือ การให้คะแนนสิงโตบนเสาดอกเหมย
อืม
นี่คือหัวใจ นี่เขาเหยียบไว้ดูท่าทางก่อนว่ามันกินได้หรือเปล่าใช้ขาเหยียบคือมันไม่มีชีวิตแน่นอนถึงได้เหยียบไว้และโน้มตัวลงไปกิน นี่ครับ เหลือกินเหลือใช้ใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว อยากสูงกัน
เหลือกินเหลือใช้ตบมือสิครับ
นี่ครับดูครับ กินดอกเหมยไปแล้วนี่ลิ้นยามันออก อ่อนเพลียเพลียแรงนี่
มีพลังวังชา เอาเดี๋ยวดู ติดหลวงพ่อแก้วพอดีมาดูกันดี เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่ธรรมดา อาจจะไม่ใช่ชัยยาวิ่ง